ถ้าไปได้รอบหนึ่งมันติดเลยเนี่ย
ดีดกลับอ่ะ
ตีกลับ
ใส่ลองเล็กหนึ่ง
ตัดยากจัด
ตีกลับนะ
อืม
โอ้ลูกถ่วงมันน้อย มันก็
มองเล็ก
เหวี่ยงไม่ค่อยไหว
อืม
เหวี่ยงไม่ไหวอืม
มองเล็กจัด
เอาลองดู โอ้
ใส่ปึ๊ดมันก็จะตายติดนะ
อืมแล้วมันถ้ามันได้มาหน้ารอบหนึ่งอ่ะติดเลยอ่ะ
อืม
เมื่อกี้
โอ้โห
แซม
ไม่น่ารับเลย
เดือดจัดเลย
สวยละแซม สวยอย่างแรงเลยนี่
สวยเลยแล้วทำต้องทำยังไงเนี่ย
เข็นเลยอ่ะ
เข็นกลับบ้านนะ
เอกแซมเข็น
ไปพี่เอ็กเข็นเรา
อืมเข็นกลับบ้าน
<laughs> กรรมบาปกรรมแท้ๆเลย
โอ้ยติดไปกี่หนังเลย
ว่าอะไรมันจะติดง่ายนะ
ตีกลับก่อนอ่ะ
อืม ตีกลับ
ไม่ติดอ่ะ
แบตก็ซีมด
ตีกลับก่อน
ไม่รู้เราต้องจอด จอดมา เดี๋ยวแม่มา เสียอันนี้
ผมมาวะ
โอ้นี่ก็ไปแล้วครับ
โอ้โหกันฟางเลยวะ
<laughs> คนฟางเปล่า งานงอก
แรงเหวี่ยงไม่พอ
เอายังไงพี่สัน
ลดภาระมัน
อ๋อลดภาระหน่อย
ภาระที่จะชิ้น ขึ้นเลย
ไม่ติดอ่ะ อัดฟางไปแล้ว
สวยแล้ว
สวยเลย
รถไถมาลาก
บ้านเราอยู่ตรงไหนเหรอ
โอ้นี่ไก่อะ
<laughs>
โอ
โอ้ ห
สิบกิโลอะ
เหรอ
ใส่คันนึงก็
มันตึงอยู่
แจกมันจะมาตัวนะ
ล่าสุดครับนอกกลางทางครับ
ติดนะลูกจะได้กลับบ้าน
อืมรอแล้ว
เออ
ร้อนแต่ไม่แรงเหวี่ยงไม่
อืมมันเลยมีแรงเหวี่ยงมัน
ติดเธอต้องจุดธูปไหว้กันไหมนี่
เส้นนี้รถวิ่งเยอะเหรอวะ ลัดไปนู่นเหรอ
รับน้อง แซมเข็นกลับบ้านสิบกิโลอะ
ไปเฮาเข็นกับเข็นตัว ถ้ามันสตาร์ทไม่ติดเนาะ <laughs> ก็ต้องจำใจต้องเข็น เอาลองดูครับ
มันไม่มันตีกลับเหรอ
ความเร็วไม่พอ
ตีกลับ
ต้องทดใช้สตาร์ทลง
โอ้โหพี่เบิ้ม
โอ้โหพี่มา ไป น่าจะได้เข็นกลับบ้านนะครับพี่น้อง ไปไม่ถึงไหนเลย ไป
มาหน้าได้มารอบนึงปั๊บเดี๋ยวมันติด
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
อืมถ้าถ้ากระตุกตรงนี้ได้อะ
เลยเนี่ย อืม
ติดแล้วนะครับโอ้กว่าจะติด สูตรไหนวะเนี่ย เกือบซวยขี้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เกียร์อะไรเนี่ยเออ โหดเกิน โหดจริง